ลัคนาราศีมังกรครับดาวย้ายในเดือนตุลาคมนี้มีทั้งหมด4ดวงด้วยกันที่จะส่งผลกับคุณนะครับโดยมีดาวใหญ่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือราหูครับนะทั้งอันจะย้ายในครั้งนี้นะครับอยู่นานถึง1ปีครึ่งด้วยกันนะครับเรามาดูดาวดวงแรกกันก่อนนะครับดาวดวงแรกเลยก็คือดาวอังคารหมายเลข3นั่นเองครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง6นาฬิกานะครับส่งผลตั้งแต่วันที่3ตุลาคมครับไปจนถึงวันที่15พฤษภาคมนะครับตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งการงานของคุณนะครับ3ดาวอังคารเนี่ยหมายถึงความขยันกล้าหาญลงมือทำทำอะไรรวดเร็วนะครับเข้ามาในตำแหน่งการงานเนี่ยคุณก็จะมีความขยันกระตือรือร้นในเรื่องการทำงานมากขึ้นนะครับนะหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่กระตือรือร้นเนี่ยคุณก็จะโดนเร่งงานนะครับจนคุณเนี่ยว้าวุ่นนะครับต้องทำงานให้รวดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับระวังเรื่องความใจร้อนนะครับในการทำงานนะครับแล้วก็ระวังทำงานแล้วมีปัญหาขัดแย้งกับคนอื่นนะครับกระทบกระทั่งกันนะครับก็ใจเย็นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้มี3เข้าการงานเหมือนคุณนะเขาก็อาจจะไม่ได้เร่งรีบแบบคุณก็ได้นะครับก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับทีนี้ความแตกต่างระหว่างแต่ละคนนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าบาร์โค้ดชีวิตคุณนะครับในตำแหน่ง6นาฬิกาคุณมีดาวอะไรหรือเปล่าครับถ้าคุณมีดาวไม่ว่าจะดวงใดอยู่ก็ตามนะครับแปลว่า3เนี่ยย้ายเข้ามากระทบครับแล้วมันก็จะมีเรื่องราวความหมายนะครับที่แตกต่างกันออกไปครับทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีบาร์โค้ดชีวิตตำแหน่ง6นาฬิกาเป็นดาวอะไรนะครับก็ต้องบอกว่าวิธีง่ายๆนะครับเพิ่มเพื่อนทาง LINE ครับผมทำไว้ให้แล้วนะครับคุณเพียงแค่ไปที่ LINE เพิ่มเพื่อนใส่ @ซินแสครับ ZINZAE ครับจากนั้นก็กดที่ปุ่มผูกดวงครับแล้วคุณก็ใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับใส่โค้ดที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับเพื่อเริ่มต้นใช้งานได้ฟรี30วันนะเสร็จแล้วคุณก็รีบกดเข้าไปอ่านดวงเลยนะครับว่าเพื่อจะได้ดูว่าคุณมีบาร์โค้ดชีวิตมีเลข10เลขอยู่ช่องไหนบ้างตำแหน่งไหนบ้างนะครับตำแหน่งมี12ตำแหน่งเหมือนนาฬิกาเลยครับแล้วดาวจริงตรงนี้นะครับผมเรียกมันว่าดาวจริงนะครับเพราะว่ามันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับคุณจะเปลี่ยนดาวจริงได้คือคุณต้องจากโลกนี้ไปสู่ขิตแล้วกลับมาใหม่เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรรู้ครับเพราะนั่นคือที่มาของความแตกต่างของดวงแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราฟังอย่างเดียวโดยที่เราไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมาจากไหนนะครับอันนั้นเป็นการฟังเพื่อความบันเทิงครับแต่ถ้าเกิดเรารู้ที่มาที่ไปนะครับเราจะได้มาวางแผนชีวิตได้ยังไงครับนะก็ถ้าในตำแหน่ง6นาฬิกานี้นะครับคุณมีหมายเลข1อยู่นะครับ3มาเจอกับ1แบบเนี้ยเราเรียกว่าคู่ศัตรูนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยการงานมีปัญหาครับมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับรุนแรงนะแต่ถ้าเกิดคุณมีเลข6อยู่นะครับ3มาเจอกับ6แบบนี้นะครับอันนี้เป็นคู่มิตรกันครับการงานราบรื่นนะครับเต็มไปด้วยความสนุกสนานทำแล้วเนี่ย happy นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับมันจะมีคู่มิตรคู่ศัตรูไงครับนะทีนี้ต่อไปนะครับดาวดวงต่อไปดาวดวงที่2นะครับก็คือหมายเลข4ดาวพุธครับหมายเลข4ดาวพุธจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งเดียวกันคือตำแหน่ง6นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่15ตุลาคมไปจนถึงวันที่1พฤศจิกายนนะครับตำแหน่งนี้ยังคงเป็นตำแหน่งการงานเหมือนเดิม4หมายถึงการพูดคุยการเจรจาโอกาสใหม่ๆในชีวิตครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลข4เข้ามาในตำแหน่งนี้แปลว่าคุณก็มีโอกาสที่จะมีงานมากขึ้นนะครับมีการติดต่อพูดคุยประสานงานมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะงานที่ จำเป็นจะต้องเดินทางไปหาลูกค้านะครับหรือว่าลูกค้าเดินทางมาหาคุณก็ตามนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับงานขายครับทุกคนขายอยู่แล้วแหละนะครับเราทุกคนทุกวันนี้ก็ขายหมดนะครับไม่ว่าเราจะขายสินค้าหรือว่าขายการบริการนะครับหรือว่าขายความรู้นะครับบางคนบอกไม่ได้ขายของทำงานเป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานประจำก็ขายนะครับนั่นนะคุณกำลังขายความรู้ความสามารถของคุณให้บริษัทจ่ายมาเป็นเงินเดือนไงครับนะเพราะฉะนั้นในโลกนี้ไม่มีใครไม่ขายนะครับตำแหน่ง6นาฬิกาคุณมีดาวอะไรอยู่ครับไปดูกันถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีหมายเลข8อยู่นะครับ4จะเจอกับ8อันนี้ไม่ดีเลยเป็นคู่ศัตรูนะครับก็งานก็จะมีปัญหาผิดนัดผิดสัญญาถึงขั้นรุนแรงก็อาจจะฟ้องร้องกันนะแต่ถ้าเกิดคุณมีหมายเลข2อยู่นะครับ4มาเจอกับ2นะครับอันนี้ก็จะเป็นดาวคู่มิตรนะครับก็4เจอ2 2เจอ4อย่างนี้ก็คือเรียกว่าคู่เป็นที่รักนะครับการพูดคุยเจรจาต่อรองในเรื่องการงานราบรื่นดีครับไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนั่นเองต่อมาครับอีเวนต์ใหญ่ครับก็คือหมายเลข8ครับหรือราหูนั่นเองครับราหูย้ายเข้ามาในตำแหน่ง1นาฬิกานี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นครับราหูจะส่งผลยาวนานนะครับในแต่ละตำแหน่งเนี่ยถึง1ปีครึ่งด้วยกันนะครับ1ปีครึ่งนี้ก็คือตั้งแต่วันที่17ตุลาคม2566นี้ครับไปจนถึงวันที่5พฤษภาคม 2568 นะครับก็ยาวนาน545วันครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสังคมครับเลข8หรือราหูเข้าตำแหน่งสังคมแปลว่าคุณจะได้รู้จักคนมากขึ้นนะครับได้รู้จักสังคมที่หลากหลายโดยเฉพาะคนที่มีฐานะนะเหนือกว่าคุณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอำนาจฐานะทางการเงินนะครับนะแล้วก็บางคนนะครับอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ไม่ถูกต้องตรงไปตรงมานะครับเช่นพวกธุรกิจสีเทาอบายมุขอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ระวังสักนิดหนึ่งนะครับก็ถ้ามันจำเป็นหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็รับรู้ด้วยความมีสตินะครับแล้วก็เลือกให้ปลอดภัยกับชีวิตของตัวเองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องระวังนะครับราหูเองก็มีดาวที่เป็นมิตรแล้วก็มีดาวที่เป็นศัตรูเช่นเดียวกันนะครับดาวที่เป็นมิตรของราหูเนี่ยคือหมายเลข7หรือดาวเสาร์นะครับถ้า8เจอ7ในช่องสังคมอันนี้ก็คือโอ้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยครับของคุณในระดับวงสังคมนะครับทั้งเรื่องเงินเรื่องหน้าที่การงานอะไรต่างๆนะถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีเลข4อยู่ในช่องสังคมนะครับหรือในตำแหน่ง1นาฬิกานี้นะครับ8มาเจอกับ4นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยครับเพราะว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดปัญหาขัดแย้งกันนะครับนะแล้วก็อาจจะลุกลามใหญ่โตนะครับไปจนถึงขั้นการฟ้องร้องกันได้นะครับเพราะว่า8448เนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันนั่นเองนะครับจะเห็นว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าเรารู้ว่ามีดาวอะไรอยู่ในช่องไหนนะครับเราจะรู้ว่าเวลาดาวย้ายเนี่ยแล้วมันผ่านเข้ามาในตำแหน่งนั้นๆเนี่ยเรามีดาวอะไรที่รอกระทบกันอยู่ครับแบบนี้เราก็อ่านเรื่องราวในชีวิตของเราได้ง่ายๆแล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ไปใช้ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเพื่อที่จะรู้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะฟังดวงแบบเป็นความบันเทิงครับผมไม่อยากให้แฟนๆช่องของผมเนี่ยฟังแล้วบันเทิงอย่างเดียวนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้ด้วยนะครับเพราะว่าโลกเรานี้นะครับเราจะไม่ถูกหลอกก็เพราะว่าเรามีความรู้ครับเพราะคนที่หลอกเราได้ก็คือคนที่เขารู้มากกว่าเรานั่นเองครับ ปิดท้ายดาวดวงสุดท้ายนะครับก็คือหมายเลข 1 ดาวอาทิตย์นะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 6 นาฬิกานะครับก็มารวมกันอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันกับดาวอังคารและก็ดาวพุธก่อนหน้านี้นะครับก็คือช่องการงานนี่แหละนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคมครับไปจนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับดาวอาทิตย์จะย้ายทุกๆเดือนนะครับเดือนละ 1 ครั้งนะครับแล้วก็อยู่นานประมาณ 30 วันครับอาทิตย์หมายถึงความโดดเด่นนะครับอาทิตย์หมายถึงความเป็นผู้นำอาทิตย์หมายถึงการตัดสินใจนะครับเพราะฉะนั้นในตำแหน่งการงานนี้นะครับแปลว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทไปนะครับงานที่คุณทำไปเนี่ยไม่เสียแรงเปล่าแล้วครับกำลังจะสร้างผลงานทำให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียงโดดเด่นเป็นที่รู้จักนะครับหรือว่าการตัดสินใจอะไรของคุณในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับทำให้คุณเนี่ยมีความโดดเด่นมากขึ้นนั่นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องระวังนะครับว่าในช่องตำแหน่ง 6 นาฬิกาเนี่ยดาวจริงคุณมีเลขอะไรที่มารอกระทบกับดาวอาทิตย์หรือเปล่านะครับถ้าดาวจริงคุณเป็นเลข3นะครับ1เจอ3แบบนี้ไม่ดีเลยครับแปลว่าคู่ศัตรูนะครับงานที่ควรจะโดดเด่นก็กลายเป็นว่ามีปัญหาขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นคู่ทะเลาะนั่นเองนะและถ้ามันเป็นเลข3จริงเนี่ยแปลว่ามันจะกระทบตั้งแต่ก่อนหน้านี้ละก็คือเจอ33เจอ43แล้วมาเจอ13ต่อนะครับโหไม่ดีสักคู่หนึ่งเลยนะครับอันนี้ระวังมากๆเลยนะสำหรับคนที่มีเลข5อยู่นะครับ1มาเจอกับ5อันนี้จะดีมากเลยครับเพราะว่า1551คือผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับนะแล้วก็มีผู้ใหญ่มาสนับสนุน back up ผลักดันนะครับอุปถัมภ์ในเรื่องการงานนั่นเองครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ลองเช็คดูนะครับว่าเรามีเลขอะไรอยู่สำหรับเลขอื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้พูดถึงก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับก็สามารถที่จะรออ่านแบบเจาะจงได้เลยนะครับในซินแสบาร์โค้ดชีวิตของคุณเองครับนะถ้าใครยังไม่มีนะครับก็เพิ่มเพื่อนทาง LINE @ซินแสนะครับ ZINZAE ครับสบายใจได้นะครับระบบซินแสไม่มีการขอชื่อชื่อเล่นนามสกุลเบอร์โทรศัพท์อีเมลบัตรเครดิตบัตรประชาชนนะครับเราไม่อยากรู้เลยครับว่าคุณเป็นใครครับแล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องบอกเราด้วยนะครับคุณก็เพียงแค่ใช้โค้ดที่เห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ยคุณก็สามารถเริ่มต้นใช้งานได้ฟรีแล้วครับเมื่อถึงเวลาหมดอายุนะครับระบบก็หยุดการทำงานครับถ้าคุณอยากใช้ต่อนะครับก็สามารถทำได้2วิธีครับก็คือเติมวันใช้ต่อแชร์ต่อใช้ฟรีครับมีคะแนนให้ด้วยนะครับสะสมไว้สามารถนำมาแลกเงินได้นะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน LINE ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา